ปัง เอา น้องโอ๊ตไปเอาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวพี่ตักให้
เกรงใจ
ไม่
อืม
โอ้ย
<laughs>
มีเป็นกะละมังนู่นน่ะกินเข้าไปบ้านหมาบ้านพี่เต็มที่เต็มที่
อุ๊ย กูแต่เกรงใจแท้
เอาเอาเอาตักใส่ ไม่ต้องเกรงใจ พี่ดูแลได้แค่น้องออสคนเดียวอะ
อุ๊ย
เงินเดือนเงินอะไรพี่ก็ช่วงนี้กดไม่ได้ บัตรทีเอ็มพี่หมดอายุ
<laughs> บัตรอีหยังนะ
บัตรพี่หมด
ทีเอ็ม
บัตร เอ ที เอ็ม มันหายนานแล้วเอาอีกพี่
พอแล้วพอแล้ว
พี่ขี้เกียจเอามาบ่อย
พอแล้ว อันนี้พออีหลี
ถ้าถ้าสะดุกหกมดอย่าว่ากันนะ หกโมงเย็นพี่แตนจะนอนก่อนแล้วน้องออสมาปลุกเอาเด้อ
หกโมงแลงเจ้ายังบ่ลงจากอาคารอยู่ มื้อนี้บ่เฮ็ดหน้าที่ครูเวรเด้อ
<laughs>
ข้อยสิบอก
เศร้าเอามาพูดครูเว้นหลายคนกระทบกระเทือน น้ำลายไหลเลยจ้าครูออสคิดถึงครูโหน่งไหมคะ
อืมคุณฮอดพี่น้อง
พรุ่งนี้พี่แตนจะห่อไปฝากใหม่เพราะว่ามันทำหลาย
อืม เจ้าก็เลยเนาะผัวเมียคู่นี้ น่ารักเมื่อไหร่จะมีน้องโอ้ย
เอาถวาน้องออส
พี่น้องแต่พี่น้องเนี่ยจะไหนแล้วสุดลูกแล้ว
เอา ตีปากเลยเนี่ย นี่แหละน้องออสบอกจริงใจแล้วก็สำลัก
แล้วสุด
กินไปเถียงกันไปตลกขอบคุณค่ะ
แล้วสุดลูกแล้ว
คุณแต่ไม่ได้กิน คือจะได้เลี้ยถุงละวะ เอาน้องอายให้พ่อกับแม่กินจริงๆแล้วน้องอายก็ค่อยมากินพวกนี้กินตอนนี้มันจะอ้วน มันหลายที่ให้ไปเอานั่นนะจะได้หารถูก <laughs>
ชอบแบบว่าเป็นได้แค่นี้พี่ปอย
ต้องชัดเจนทำอะไรอ่ะคนเรามันต้องชัดเจนน้องออสน้องออสจะมาปะเลาะพี่อย่างงู้นอย่างงี้วันไหนพี่มีของกินก็ปะเลาะพี่แล้ววันไหนที่แบบ ไม่มีอะไรกินน้องออสก็หนีจะไปกินหมูกระทะกับคนอื่นน้องออสต้องชัดเจน
ฟังสิ
เหมือนอดอยากเลยนะอุ้ยไม่ใช่เหมือนน้องออสหิว ชอบชอบค่ะขำตลอดเอาชีวิต ทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้วจ้ะ
เหนื่อยตรงไหนไม่เห็นเมื่อยมวน
เหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยปวดสมอง
มีความสุข
ยามคลายเครียดมานั่งกินหัวเราะกากาก ครูแตนจ่ายค่าน้ำยังคะห้าบาท อุ๊ย อย่ามาทวงหนาไล่ ติด ถ้าเข้าไปในโรงหนังจะเป็นแบบ
โอ้ยคุณแตนเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยค่ะ
เดี๋ยวจะมาหาศพอันไล่ข่อยเด้อ
สองคนนี้มีอยู่
คำถามนี่มาอีกแล้วคำถามนี่มาอีกแล้ว
กับเมนหมด เลือกเอาคนละแบบเมนไม่มากับเมนหมด นะอันนี้ก็คนรู้จริง
คำถามนี่มาอีกแล้วคุณแตนมีคนรับผิดชอบยังคลิปนั่นแหละ
ต้องชัดเจนค่ะ
น้องออสจะแกล้งคุณแตนหลาย เอฟ ซี อุทัย
น่ะเดี๋ยวเขาเจอน้องออสเขาจะลุมตี้น้องออสเด้
ครู ตี้คุณน่าน่ารักทั้งคู่เอา
น่ารักทั้งสอง น้องออสก็อ่านของน้องออสตัว
นี่ของหนูก็น่ารักทั้งคู่คือกัน
เดี๋ยวพออเกษียณแล้วว่าไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว